ช่วงคุยกับหมอวันนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักโรคภูมิแพ้กันค่ะคุณผู้ชม วันนี้คนที่จะมาให้ความรู้แล้วก็คลายข้อสงสัยเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้นะคะ คุณหมอธีรวีร์ วีรวรรณค่ะ ผู้อำนวยการศูนย์บริการสาธารณสุข 56 ทับเจริญ สำนักอนามัยกรุงเทพมหานครตอนนี้มีอยู่กับคุณหมอแล้วคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราต้องชนะใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ไม่แพ้นะ
<laughs> ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยโรคภูมิแพ้กัน พูดภาพกว้างๆก็คือเป็นเริ่มจากคำว่าภูมิกับแพ้
ครับ
ภูมิในตัวใช่ไหมคะคุณหมอ
ภูมิก็คือภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ย
อืมค่ะ
นะครับ เราคงเคยสังเกตว่าบางทีเรา ทำไมเราโดนอากาศเปลี่ยนทำไมเราต้องจามทำไมต้องคันทำไมต้องขึ้นผื่น
ค่ะ อืม ค่ะ
นะหรือบางทีกินอาหารแปลกๆทำไมต้อง มีแน่นหน้าอกมีขึ้นผื่นมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
อันนี้แปลว่าร่างกายเราตอบสนองคือมันต่อต้านนั่นเอง
อืม
นะ คือเซลล์เม็ดเลือดขาวหรือต่างๆเนี่ยมันก็พยายามไปต่อต้านสิ่งที่เข้ามากระทบร่างกาย
ค่ะ
นะครับบางคนทำอะไรก็ไม่แพ้นะแต่บางคนเนี่ยนิดๆหน่อยๆก็ มีอาการเห่อขึ้นมานะ
อืม
อันนั้นแสดงว่าภูมิเขาไวเกินภูมิต้านทานเขาไวเกินนะครับ
ค่ะ ค่ะ ดูจากอาการของคุณหมอแล้วแสดงว่ามีภูมิแพ้ที่เกิดจากหลายสาเหตุหลายอาการ
ใช่ครับ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคุณหมอคะว่าเราแพ้อะไร หรือว่ารอให้เป็นก่อนค่อยไปหาหมอ
นั่นแหละ
หรือว่าไปหาหมอปรึกษาก่อนไหมว่าฉันจะแพ้หรือฉันจะยังไงดีคะคุณหมอ
ใช่ครับ คือถ้าแพ้ไม่เยอะส่วนใหญ่มักจะรู้ตัวเองเลยเช่นสมมุติกินอาหารหมักดอง
ค่ะ อืม ค่ะ
กินผงชูรส ขึ้นเลยอย่างเงี้ย
อืม
ก็มีนะครับคนไข้มาบอกได้เลยว่าเพิ่งไปกินหน่อไม้มาไปกินปลาร้ามาสมมติอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่เคยกินมาก่อนอย่างเงี้ยก็ขึ้นเห่อขึ้นทั้งตัวเลยอย่างเงี้ย
อืม
นะครับส่วนใหญ่คนไข้จะรู้นะส่วนใหญ่จะรู้หรือบางคนเพิ่งไปเปลี่ยน สบู่แชมพูเปลี่ยนน้ำหอมเปลี่ยนยาอะไรโกรกผมอ่ะ
ค่ะ
ก็แพ้ขึ้นเห่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าบางทีเนี่ยดูจากอาการก่อนดูจากประวัติก่อน
อื ม ค่ะ
นะครับถ้าเราไม่รู้จริงๆนะไม่รู้จริงๆเช่นรักษามาก็กินยาแล้วก็เดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวอะไรเงี้ย
อืม
ก็ปรึกษาแพทย์เฉพาะทางด้านภูมิแพ้เพราะมันมีการทดสอบว่าแพ้อะไรได้บ้าง
ค่ะ
นะอาจจะมีการเอาสารตั้งต้นนั้นนะสารที่มีโอกาสแพ้นะครับเป็นตัวเกสรดอกไม้เป็นตัวสัตว์บางชนิดนะ
อืม อืมค่ะ
อย่างเงี้ยครับอาหารบางอย่างเงี้ยเขาก็มาสะกิดสะกิดสะกิดที่ผิวหนัง
ค่ะ
ดูว่าอันไหนมันเห่อขึ้นมา
อื
งั้นแสดงว่าแพ้ตัวนั้นเราก็ต้องหลีกเลี่ยงบางคนแพ้ไข่แพ้ยีสต์แพ้
ม เหมือนเทสก่อน ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่ก็คือเป็นแนวทางของการรักษาหรือว่าพอหลังจากนี้แล้วพอเราสำรวจแล้วตรวจสอบแล้วว่าเออเราแพ้อันนี้แล้วเราก็ต้องหลีกเลี่ยง
เทสได้ ถูกต้องสำคัญที่สุดถ้าหลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้ได้โรคนี้ก็หายเลย
ค่ะคุณหมอ อืม ค่ะ
นะ
บางคนบอกว่าแพ้หนักจน มีเคสที่เสียชีวิตก็มีถูกต้องไหมคะคุณหมอกรณีแบบนี้
อันนั้นเขาเรียกว่าแพ้รุนแรงนะช็อกเลยนะความดันตกนะครับแน่นหน้าอกหายใจไม่ได้อย่างนั้นนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็แพ้ยาเจอได้นะครับแพ้ยาขึ้นเห่อทั้งตัวแล้วหลอดลมก็เลย
อืม ค่ะ อืม
บวมไปด้วย
ค่ะ
เวลาหลอดลมบวมหายใจก็เข้าออกไม่ได้ละออกซิเจนไม่พอละนะครับแล้วก็เส้นเลือดขยายมากความดันก็ตกลงนะครับซึ่งอันนี้เป็นภาวะเร่งด่วนฉุกเฉินต้องรีบไป
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
ห้องฉุกเฉินให้ทัน
อืม
นะครับ
ค่ะคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ไม่ใช่ว่าร่างกายอ่อนแอใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับไม่เกี่ยวครับ
อืมใครก็เป็นได้นักกีฬา
นักกีฬาก็แพ้ได้
คุณหมอก็เป็นได้ทุกเพศทุกวัยสามารถเป็นโรคภูมิแพ้ได้
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ส่วนใหญ่มักจะเกิดจากคนที่ทำงานหนักพักผ่อนน้อยด้วย
อืม
นะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราใช้ร่างกายเยอะนะแล้วก็ไม่ค่อยได้
ค่ะ
พักไม่ค่อยได้ดูแลร่างกายเนี่ยพวกนี้มันก็มีโอกาสที่จะแพ้ง่ายนะ
ค่ะ
เด็กๆที่เป็นภูมิแพ้หลอดลมเป็นหวัดบ่อยๆทั้งปีอย่างเงี้ย
อา ค่ะคุณหมอ
เดี๋ยวก็ไปหาหมอเอาเป็นหวัดกินยาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าโตขึ้นมักจะดีขึ้นแปลว่าภูมิเขาเริ่มดีขึ้น
อ๋อ
นะครับแล้วก็ เด็กก็เริ่มออกกำลังกายนะเด็กที่ออกกำลังกายมากขึ้นเนี่ยเป็นประจำหรือผู้ใหญ่ที่ออกกำลังกายที่บ่อยขึ้นเนี่ยภูมิแพ้มันก็จะดีขึ้นไปด้วยครับ
ค่ะ ค่ะก็เกี่ยวกับเรื่องของช่วงวัยแล้วก็พฤติกรรมด้วยนะคะแล้วแนวทางการรักษาพอรู้แล้วว่าเป็นอะไรแต่ทานยาแล้วแต่ถ้าอยากรักษาให้หายอันนี้หายขาดได้ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับ หายขาดได้ครับถ้าสมมุติว่าเรารู้ว่าเราแพ้สิ่งนี้คุณหมอเดี๋ยวนี้เขาก็จะเริ่มมี
อืม
วิธีการรักษาโดยการเอาสิ่งที่แพ้น่ะกระตุ้นร่างกาย
อ๋อยังไงคะ
นะ อาจจะเป็นกระตุ้นเข้าไปทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยให้ร่างกายเริ่มชิน
ค่ะ
นะเริ่มชินในการสร้างเหมือนการฉีดวัคซีนเลยครับ
อืม
เราจะชินเชื้อโรคได้แล้วก็ใส่เชื้อโรคทีละนิดทีละนิด
เหมือนโควิดนี่ใช่ไหมคะคุณหมอ
นะ เรา ให้ส่วนของวัคซีนส่วนของเชื้อเข้าไป
ค่ะ
ไม่ว่าเชื้อเป็นเชื้อตายร่างกายก็จะสร้างภูมิต้านทานต่อสิ่งนั้นๆนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเกิดแพ้เกสรดอกไม้หรือแพ้อาหารบางชนิดเขาก็จะมีการไปเอาสิ่งที่แพ้เนี่ยค่อยๆกระตุ้นร่างกายร่างกายก็จะรับรู้ค่อยๆออกมาต่อต้านต่อต้านต่อต้านจนกระทั่งร่างกายก็จะมีเม็ดเลือดขาวที่แข็งแรง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ต่อต้านไอ้สิ่งนั้นๆเวลาเข้ามาอีกก็จะไม่แพ้อันนี้ต้องเป็นแพทย์เฉพาะทางด้านไอ้ภูมิคุ้มกันวิทยาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม ค่ะ
แพทย์ภูมิแพ้โดยเฉพาะครับ
แล้วถ้าสมมุติบางคนอยู่บ้านอยู่ในภูมิปัญญาชาวบ้านบอกว่าคิดค้นเองเอาสมุนไพรเองเสริมเองอะไรอย่างงี้คุณหมอแนะนำยังไงดีคะคุณหมอ
กลัวจะไปแพ้สมุนไพรที่จะเอามานะเนาะเพราะบางทีเราอาจจะมีเพื่อนข้างบ้านบอกเอ้ยกินอันนี้สิหายแพ้
อื มค่ะ อา
แต่บางทีมาเป็นกล่องมาเป็นกระปุกเงี้ยบางทีเราไม่รู้มันคืออะไรนะแต่ผมก็ว่าอย่าเพิ่งลองดีกว่าเพราะว่าบางที
ค่ะ อืม
เราหาแพทย์แผนปัจจุบันดีกว่าถ้าอยากจะลองไปดูว่าแพ้อะไร
ค่ะ
นะเราจะได้รักษาให้ตรงจุดนะครับเพราะว่าบางทีเรากินไปเนี่ยอาจจะกินสเตียรอยด์ไปก็ได้
ค่ะ อาใช่ๆ
เพราะสเตียรอยด์มันก็คือตัวยับยั้งการแพ้
ค่ะ
กินไปหายแน่นอนแต่
อาก็เหมือนยาวิเศษคิดแบบนั้น <chuckles>
<laughs> ถูกต้อง
ค่ะ
หายแน่ครับหายแน่แต่ไม่รู้ว่าระยะยาวร่างกายก็จะโดนสเตียรอยด์ไปเยอะๆก็อาจจะมีกระดูกพรุน
อืม อืม ค่ะ
จะมีเรื่องของต่อมหมวกไตที่มีปัญหาและจะมีเรื่องของเบาหวานจะมีเรื่องของความดันตามมาเยอะแยะเลยครับ
อืม ค่ะยานางฟ้ายาเร็วยาอะไรที่
อ่า
ข้างบ้านบอกยาผีบอกอะไรต่างๆอันนี้คือ
ระยะสั้น
พึงนึกถึงว่ามันต้องอาจจะมีโทษตามมา
ครับ
ในระยะยาวต่อไปนะคะคุณหมอนะคะ
ใช่ครับ ดีระยะสั้นแต่ระยะยาวสุขภาพร่างกายไม่ดีแน่ครับ
อืม ค่ะก็อันนี้ก็ไปหาหมอดีที่สุดนะคะ
ใช่ครับ
คุณหมออยากฝากอะไรถึงคุณผู้ชมคะตอนนี้คือนอกจากโควิด-19 ที่ต้องดูแลตัวเองแล้วคนที่เป็นภูมิแพ้ต้องเพิ่มเกราะป้องกันตัวเองมากแค่ไหนคะ
ก็คนไข้จะกังวลนะว่าเวลาเป็นภูมิแพ้แล้วรู้สึกว่าโอ๊ยฉันจะต้องเสี่ยงต่อการลงปอดไหมจริงๆไม่เกี่ยวนะครับนะท่านละท่านไม่ได้เป็นคนที่หลอดลมมีปัญหาไม่ได้เป็นหอบหืดทุกวันไม่ได้เป็นโรคถุงลมอะไรอย่างเงี้ยเป็นแค่ภูมิแพ้ธรรมดาเนี่ยเช่นโดนอะไรหน่อยจามคัดจมูกคันตาเคืองตาอย่างเงี้ยไม่ต้องตกใจนะเราก็ทำมาตรการทุกอย่างล้างมือใส่หน้ากากนะในช่วงที่มีโควิดเนี่ยนะครับกินยาแก้แพ้ตามอาการไปนะครับไม่ต้องไปกังวลจนเกินกว่าเหตุนะเพราะว่าจริงๆแล้วคนเป็นภูมิแพ้ไม่ใช่ว่าจะทำให้ปอดสมรรถภาพปอดจะแย่นะครับไม่เกี่ยวครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะถือว่าได้ทั้งวิธีการตรวจเช็คตัวเองว่าอันนี้ฉันเป็นภูมิแพ้ไหมแล้วเป็นแล้วต้องทำยังไงรวมถึงเคล็ดลับเรื่องสุขภาพวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะภูมิแพ้คุณผู้ชมเป็นอะไรแล้วอย่าลืมสังเกตตัวเองแล้วก็ไปหาหมอแพทย์แผนปัจจุบันก่อนนะคะจะได้ดูแลตัวเองได้อย่างถูกต้องนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับรายการคนไกลโรคนะคะสัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากคุณผู้ชมห้ามพลาดนะคะวันนี้มี่และคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ